เลยนะคะ
ครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายเข็มมูลสละครับ
ค่ะอยู่ที่ไหน
อยู่ บ้านสร้างอำเภอเซกาครับ
ค่ะ มีปัญหาด้านสุขภาพ
สุขภาพเป็นโรคไตครับ
ฟอกหรือยังครับ
ฟอกอาทิตย์ละ3 เทื่อครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้ลดลงมา2 เทื่อแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อแล้ว
มีลดด้วย
ครับ
ครับ
มีลด
แล้วมันลดด้วยสาเหตุอะไรครับ
เพราะว่าค่าไตมันดีขึ้น
อืม
ค่าไตดีขึ้น
แล้วเฮ็ดจังไดจังดีขึ้น
ฟอรีน่าครับไอของไอไนติก้านี่นะครับ
กินสมุนไพร
พ่อกินมาโดนแล้วบ่ครับนี่
อันนี้กินมา3 ปี 4 ปีครับ
แล้วพ่อเป็นไตมาตั้งแต่ฟอกมานี่เป็นฟอก จักเดือนแล้วจักปีแล้ว
3 ปีครับ
ฟอกมา3 ปีแล้วบ่อ๋อครับครับแล้วตอนนี้เหลือแค่อาทิตย์ละ2 ครั้ง
อาทิตย์ละ2 ครั้ง
สุดยอดเนาะแต่ว่าผมไม่ทราบข่าวว่าหาได้ฟอกไตแล้วอาทิตย์ละ3 ครั้งเนี่ยมันจะยากที่จะลดลงเนาะเพราะว่าโอกาสที่จะได้ ลดลงไปเรื่อยๆจนหยุดเนี่ยมีบ่ครับ
มีครับ
โอ้เนาะ
มีหลายคน
ครับพ่อมั่นใจครับ สินค้าเขาได้จังไดนี่ครับพ่อ
คือกินแล้วมันดีขึ้นนะครับ บำรุงร่างกายมันมีทุกอย่างแหละ
มั่นใจว่าตัวนี้สิช่วยให้พ่อหยุด
ครับ
การฟอกไต
มั่นใจครับ
อ๋อครับครับเยี่ยมเนาะ นี่คือดีพ่อกินแต่ตัวนี้ครับเนติกากับเคดียอดเนาะ
แล้วไงคะ
กินก็ ลังเทือกับ ฝาหนึ่งลังเทือกับ2 ฝา
วิธีกินนะพ่อกินเป็นแคป
ผสมครับผสมไอ้นี่2
ผสมแบบใดครับพ่อ
แผงกับไส้นี่ขวดหนึ่ง
โอ้ใส่ทั้งสองแผงแกะใส่
แกใส่ครับ
ที่เหลือ
ที่เหลือก็กินอีกคือเก่าหั่นแหละ
ก็กินอีกบ่ โอ้ทั้
กินเช้าเย็น
งเอาเป็นฝุ่นใส่ในขวด
ครับ
ทั้งกินแคปซูลน้ำ
ครับ
สุดยอดเนาะ
กินเช้าเย็นแล้วลังเทือก็กินเทือเดียวไปสั่นแหละ
ครับเดี๋ยวนี้พ่อแข็งแรงขึ้นทำงานได้ปกติ
เดี๋ยวนี้ห่วยแล่นได้9 กิโลพุ่นเด้อยามมื้อเช้า
อู้ สุดยอดสุดยอดครับ
มันยืนยันบ่ว่าพ่อเข็มแข็งแรง
แม่นบ่ครับที่คนบอก
แม่นค่ะ 1,000%ค่ะ
โอ้ย
1,000%สุดยอด
ยอดเนาะสุดยอดพอลีน่าเคดีช่วยปัญหาโรคไตได้เยี่ยมนะครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ